มา ไม่เป็นไร คนเราสักวันยังไงก็ต้องตาย ไปเถอะแต่ไม่อยากตายวันนี้เลย เอ๊ะเสียงอะไรเอ่ย มีคนยิงหลัง ไม่ใช่เหรอผมได้ยินเสียงปืนอะ คิดไปเอง ต้องหัดใช้ Silver Bullet นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอเชี่ยกูยังไม่ได้กดยิงเลยเมื่อกี้ดอกสอง ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนตอนแรกเลยวะ เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันกดง่ายง่าย อันนี้น่าจะเป็นหมูใช่ไหม น่าจะเป็นไอ้น้องหมู เดี๋ยวเราไป ไหนดี ข้างบนนี้กับข้างล่าง ผมมาแล้วหรือยังอ่ะ ทำไมรู้สึกมันโล่งแปลกๆเหมือนเราเคยมาแล้ว ผมมาตรงนี้แล้วผมเดินลงหรือเปล่านะตอนแรก เนี่ยผมมาตรงนี้ผมลง ฮะ อ๋อเราน่าจะขึ้นไม่สุดนะ ไม่ใช่ขึ้นไม่สุดสิเราขึ้นตรงนั้นเราเดินลงเลยเราไม่ได้มาตรงนี้ โอเคไปต่อ ง่ายกว่าที่คิดนะ พูดตรงๆเลยง่ายกว่าที่คิดจริงๆ เราไปหา checkpoint แรกของเรากันดีกว่า ไม่รู้หรอกว่าตัวอะไรไม่ยุ่งด้วย Bloodstone Shard อีกแล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะลง Chalice Dungeon ดีไหมในเกมนี้ นี่ไงทางลง
I don't reckon you're from round here.
จำเธอไม่ได้จากแถวๆนี้เลยนะ
Stuck outside on a night of the hunt.
อยู่ข้างนอกตอนค่ำคืนแห่งการล่ากันเหรอ
Poor thing.
เธอเนี่ยนะน่าสงสารจริงๆ <laughs> ป้าบ้า ตัวอะไรมันเคาะประตูอ่ะ อยากลงไปดูจังเลยแต่ว่าผมก็ไม่อยากตายเหมือนกันเรามาทาง มาล่าหมาดีกว่า ตรงไหนที่มันเปิดอยู่ บอกมา ไม่ได้แดก ถึงจะเห็นอย่างนี้แต่ผมก็ยังมีความรู้เดิมอยู่บ้างนะ ต่อให้กูลืมเกือบหมดแล้วก็เถอะ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดไปเอาชุด hunter มึงฮะตรงนี้ เจ๊เนี่ยมันก็ยังหัวเราะไม่หยุดเลย ตรงนี้ไปไหนเอ่ย ข้างบนน่าจะเป็นจุด save หรือเปล่า อย่างน้อยก็น่าจะเป็น ไม่ใช่ จะบอกว่าอย่างน้อยก็น่าจะเป็นทางลัด อ้าว ผมลืมไปแล้วนะเนี่ยเมืองยานั้นมันซับซ้อนขนาดนี้เหรอ ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้ทางลัดของจริงแต่ว่าอ๋อ เปิดจากฝั่งนี้แล้วก็ คุณปู่ปืนอยู่ไหนอะ อยู่ตรงนั้นสินะ ปู่อย่างนี้ผมไม่รู้ ได้ค็อกเทล ตอนที่การล่าเริ่มต้นขึ้น The Healing Church โบสถ์แห่งการรักษาก็ถูกทิ้งร้างอ๋อไม่ใช่โบสถ์แห่งการรักษาก็ทิ้งพวกเราไว้ ได้ทิ้งร้างได้ทอดทิ้งพวกเราครับอันนี้ดูดีกว่า ทำการปิดกั้นสะพานใหญ่ไปสู่คาทีเดล หรือว่ามหาวิหารนั่นเอง ระหว่างที่พวกนั้นเผายานำเก่าทิ้งไปให้มอดไหม้เป็นกระมอดไหม้จมดินในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ส่องสว่าง เอ๊ะ ยิงใครอะ ทางลัดอยู่ไหนเอ่ยใครมันคุยไม่หยุด เอ้าสวัสดีฮะ ตอนนี้ไปไหนเอ่ย นักทุบหินในตำนานนั่นเอง ผมยังจำได้อยู่ว่าผมตายโคตรบ่อยเลย เดี๋ยวเราค่อยไปสู้กับตัวนั้น เดี๋ยวผมหาทางไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมอยากไปเอาชุด hunter ด้วยอ่ะ โอเค เปิดทางลับเรียบไม่ใช่ทางลับสิทางลัดเรียบร้อย ตะเกียงนี้ยังติดอยู่แปลว่ามีคน
Oh,
ฮะ
you must be a hunter.
เธอน่าจะเป็น hunter สินะ
And
แล้วก็
not one from around here either.
ไม่ใช่คนจากแถวๆนี้ด้วย
I'm Gilbert,
ฉันชื่อกิลเบิร์ต
a fellow outsider.
เป็นคนนอกเหมือนกัน
You must have had a fine time of it.
น่าจะได้ยินเรื่อง ดีๆมาใช่ไหมล่ะ
Yharnam has a special way of treating guests.
ว่ายานำน่ะต้อน รับแขกอย่างแปลก
Well, I don't think I could stand if I wanted to,
ๆฉันคิด ว่าฉันคงทนไม่ไหวหรอกต่อให้อยากจะทน
but I'm willing to help
มัน
if there's anything that can be done.
แต่ว่าฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือนะถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยได้
This town is cursed.
เมืองนี้มันต้องสาป
Whatever your reasons might be, you should plan a swift exit.
ไม่ว่าเหตุผลที่เธอมาอยู่ที่นี่คืออะไรก็ตามเปลี่ยนแผนเถอะ
Whatever can be gained from this place, it will do more harm than good.
ไม่ว่าจะได้อะไรจากที่นี่ มันมีผลร้ายมากกว่าผลดี
Pale blood, you say?
เทลบัตงั้นเหรอ
Never heard of it.
ไม่เคยได้ยินเลยแฮะ
But if it's blood you're interested in, you should try the Healing Church.
แต่ถ้า สนใจเรื่องเลือดแล้วก็ ลองไปที่โบสถ์แห่งการรักษาเถอะ
The church controls all knowledge on blood ministration
โบสถ์ควบคุม ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการรักษาด้วยเลือด
and all varieties of blood.
และก็เลือด
Across the valley to the east of Yharnam lies the town of the Healing Church, known as the Cathedral Ward.
ต่างๆนานา เมืองทางขวาเมืองทางตะวันออกของยานำ มีโบสถ์แห่งการรักษาแล้วก็
And deep within the Cathedral Ward is the old Grand Cathedral,
มหาวิหาร อยู่ แล้วก็ข้างในมหาวิหารก็คือ วิหารเก่า
the Healing Church's special blood,
จุด เริ่มต้นของโบสถ์แห่งการรักษา สายเลือดพิเศษของโบสถ์แห่งการรักษา
so they say.
ข่าวมันก็ว่ากันอย่างนั้นนะ
Yharnamites don't share much with outsiders.
คนของยานำไม่ค่อยแบ่งปัน ข้อมูลกับคนนอกเท่าไหร่
Normally, they wouldn't let you near the place, but
ปกติก็ไม่ให้เข้า ใกล้เลยด้วยซ้ำสถานที่นั้น
the hunt is on tonight.
แต่วันนี้เป็นคืนแห่งการล่า
Might be your chance.
อาจจะเป็นโอกาสของเธอ
Across the valley to the east, deep within lies the... That's...
โอเค เราควรจะกลับไปดีไหมผมยังไม่ไปดีกว่าผมไปเอาชุดก่อนฮะผมไปเอาชุด นักทุบในตำนานนี่เราค่อยว่ากัน เอ๊ะมีข้างบนนี่เองผมก็ว่ามันแปลกๆตรงนี้เป็นลิฟต์ หรือเปล่า จอขุดสว่างไม่ต้องมาเนียน เฮ้ยไม่ตาย เอาเลือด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  ตรงนี้ไปไหน ตรงนี้หมาป่า เอ้ากดผิด ตรงนี้หมาป่าผมจำได้ ไปก่อนฮะ ผมสู้ไม่ไหวแน่นอน ผมจะลงไปข้างล่างไปเอาชุดก่อนอย่างที่บอกไว้ นี่เป็นสิ่งแรกที่เราจะทำ แล้วเราก็ค่อย กลับ นั่นสิ คิดอยู่เหมือนกันแฮะว่าผมจะไป ตรงที่ประตูมันเคาะกึ่งกั้งกึ่งกั้งได้ยังไง เราลงท่อกันเถอะอยู่ไหนแล้วเอ่ย อยู่ไหนแล้ววะ ยังมีหมาที่ยังไม่ตายด้วยเหรอ อ๋อตรงนู้น ได้เลือดอีกแล้ว ตรงนี้ไปไหนอะ ตอนนี้มีคนไอ้นี่ให้กล่องใช่ไหม หนูให้กล่องใช่หรือเปล่า
Oh,
อ้าว
you're a hunter, aren't you?
เธอก็เป็น hunter ใช่ไหม งั้น
Well, do you know of any safe places?
พอจะรู้จักสถานที่ปลอดภัยบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ที่เราส่งไปสองที่
Shutting up and doors isn't always enough.
ได้ยินมาว่า อ๋อฉันได้ยินแล้วเนี่ย
Well, if you hunters were
เคาะประตูนะแค่นั้น ไม่พอหรอก
you wouldn't be in this mess. You're
แต่ถ้าพวก hunter อย่างเพื่อนทำงานแล้วก็เราคงไม่มีปัญหาอย่างนี้หรอกเพราะฉะนั้นเธอจะต้องช่วยฉันได้ยินไหม
What
เพราะฉะนั้นเอาไงล่ะ
Are you going to tell me or not?
จะบอกฉันหรือเปล่า
Yeah, I should have.
น่าจะรู้อยู่แล้วเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ะ ตรงนั้นไปตรงทางสู้บอสหรือเปล่าหรือว่าลิฟต์ เอ๊ะ เดี๋ยวผมงงแป๊บหนึ่ง ผมลืมแล้ว ผมหาทางลงก่อนฮะ ทางลง อ๋อ เราลงมาจากทางนี้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็คือทางเมื่อกี้นั่นแหละที่ไปเอาชุด โอเค ไปกันเลย โอ้ย จอยนี่มันก็ช่างมืดซะเหลือเกินเอ้ยช่างลื่น แป๊บหนึ่งนะ ผมขอลงไป ขึ้นมาสู้ข้างบนฮะขึ้นมาสู้ข้างบน ขึ้นมาสู้ข้างบนจ้า ตายฮะโอเค ได้เลือดฮะดีเหมือนกันเพราะผมต้องฟาร์มอีกเยอะเลยอะถ้าผมจะเล่นโอฮันเตอร์ เดี๋ยวเราจะจัดการศัตรูก่อนแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปเอาของข้างบน ไอ้เหี้ยนี่มันมีลิ่ม ผมว่าผมจำการตายได้ทุกตัว ว่าผมตายยังไงบ้าง นั่นแน่มีคนยิง ยิงมาจากตรงไหนอะ อ๋อโอเคไม่ไกลฮะ มีตัวไหนตายไม่รู้เราได้โซ เราได้เลือดสิไม่ใช่โซ เอากระสุนมา น่าจะมีตัวไหนตกบ่อตาย ข้างล่างนี้เป็นหนูใช่แล้ว ค่อยๆถ้าย่องไปก็คงไม่ทัน ตีมันตรงนี้นี่วะ ถอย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  สะพานนี้น่าจะหักมั้ง <laughs> ไม่เสี่ยงอ่ะผมไม่เสี่ยงอ่ะ การเล่น soulborne ที่ผมไม่เสี่ยงอ่ะ เชี่ยแต่เวลาเราไม่เล่นออนไลน์ผมก็ไม่รู้ว่า ทางลับมันอยู่ตรงไหนบ้าง ปกติจะมี สายวิญญาณ <laughs> มีคนบอกเราอยู่เสมอว่าตัวนี้มีของนะตัวนี้มีของ กูว่าแล้วอย่างน้อยก็ไม่ตกไปตายฮะ เอาชุด มาเอาชุด มา เอาชุด มา โคตรเสียวเลย โคตรเสียวเลยอันไหนมันจะตกวะ ลงไปสิ ไม่ใช่ว่าผมต้องฟันให้มันตกเหรอ ได้เลือด อุ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะสะพานอย่าหักนะ <laughs> ไม่ใช่สะพานสิ ไอ้ไม้ <laughs> เรียกไม่ถูก น่าจะไม่มีอะไรนะฮะน่าจะต้องลงไปข้างล่าง ไป แล้วก็ฮิวสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับน้องหนูทั้งหลายทั้งปวง ศพเราตกไปข้างล่างทั้งสองหรือเปล่าแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยวะ ไม่นะ ไม่นะ ชิบหายแล้วไง ฆ่านี่ก่อนเลย โมโลทอฟใช้ไหมฮะ แล้วก็ได้ก้อนกรวดจากน้องหนูแล้วทำไมผมตกมาอยู่ตรงเรือ เก็บก่อน ความรู้ของคนบ้า ความรู้ของคนคลั่งก็ได้ ไม่น่าเลย จะเก็บของก็ไม่ได้ ผมกลัวมันตามหลังมาจัง มีเสียง ทางขึ้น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  ที่นี่ไม่ใช่ที่เราควรอยู่ อุ้ยใครยิง ลงไปเลย ลงไปเลย เงียบ เก็บของ แล้วก็มีน้องกาอ๋อมันปีนได้เนี่ย ดีฮะดีดีดีปีนได้ก็ดี โอ้ยแลกกันไป ต้องฮิวอ่ะ ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย โอเค ไปเก็บของ น้องหนูอย่าทำอะไรฉัน ถ้าผมยิง damage เดี๋ยวว่าแต่ damage เลยยิงไม่ถึงเลย มันหลบได้ ไม่มี item สวัสดี ตกไปเลย ไอ้หนูบ้า นี่อะไรเอ่ยบัตรชาร์จ stone ไม่ใช่ของที่เราต้องการ ก็แต่เลเวลเราก็น่าจะเยอะได้ <laughs> ตอนนี้ก็พอตัวเหมือนกันนะ 3,000 อะ <laughs> พออัพได้อยู่นะ เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนั้นไม่ใช่ทางขึ้น แต่ผมต้อง ขอเคลียร์ข้างบนก่อนฮะก่อนจะลงไปข้างล่าง มาน้องหนู ไม่ต้องเลยหนูนี่จำไม่ผิดติดพิษหรือเปล่า ไม่ต้องเลย อ๋อ อาวุธเหรอ เอ๊ะ จริงอะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราได้ชุดตรงนี้เหรอฮะ หรือว่าข้างหน้าไปอีกเหรอ ใช้ไม้เท้าก่อน อุ้ย กูเลี้ยวผิดอีกแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีพวกวันฮิตคิวกันอยู่ด้วย ผมว่าจำไม่ได้ว่าตรงไหนเป็นทางไปหาบอส เราจะได้เลี่ยง <laughs> ไม่ได้จะไปหา จะได้เลี่ยงถูก ข้างล่าง น่าจะยังไม่มีอะไรฮะ ไปล่อน้องอีกาก่อน ตรงนั้นหรือเปล่าชุด ไปไหนเนี่ย มีแอบ อุ๊ย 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 ทำเป็นอีแอบไปได้ เบื่อจังเลยพวกสายแอบ ไม่เนียนอ่ะ เอ้า ตรงนี้ไงที่ผมไม่อยากมา ตรงนี้เป็นสะพาน เอ้ย บันไดไม่ใช่สะพาน บันไดไปไหนวะ น่าจะเป็นทางลับฮะ น่าจะเปิดทางลัดสักทาง อุ้ย เกือบแล้วไง เกือบแล้วไง โอเออออยเอิร์น ไหน้ำมัน เอาไอเทมก่อน ใช่ไหม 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 ไม่ใช่ มา ก้อนกรวด ไม่ใช่ว่ะ antidote ทำไมได้ antidote